นี่นะคะ บรรยากาศไร่ชาค่ะ ก็ถ้าใครอยากมาล่องเรือท่ามกลางทะเลหมอกแบบนั้นนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ ลีไวน์คอฟฟี่ เลยค่ะ นี่นะจ๊ะ เรือไปล่องทางนู้นถึงฟากฝั่งนู้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็ล่องกลับมาเข้าฝั่งแล้วค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ผู้พามาดูลีไวน์รีสอร์ทนะคะ ซึ่งถ้าเกิดว่าใครไม่ได้เข้าพักที่นี่นะคะ ทางรีสอร์ทก็เปิดให้เข้ามาชมไร่ชาค่ะ นี่นะคะ ไร่ชาค่ะ ได้ตั้งแต่เวลา 10 โมงเช้านะคะ ถึง 17:00 น.ค่ะ ไป เราไปดูบรรยากาศไร่ชากันเลยดีกว่าค่ะ นะคะ เขาก็จะแบ่งเป็นบ้าน โซน2 โซน3นะคะ ไร่ชา แล้วก็ขึ้นมานะคะ ทางขวาก็จะเป็นโซนที่จอดรถค่ะ แล้วก็เดินขึ้นไปชมไร่ชาได้ค่ะ นี่ค่ะ ก็จะแบ่งเป็นชื่อตามนี้ นี่ก็คือไร่ชาที่เขาปลูกไว้นะคะ แล้วก็เห็นบ้านนะคะ สวยงามมากค่ะ ลดหลั่นลงไป ลานที่จอดรถค่ะ นี่นะคะ บรรยากาศไร่ชาค่ะ สูงขึ้นไปค่ะ แล้วข้างบนก็มีศาลา ไปค่ะ เราไปเดินกันค่ะ ไปค่ะ พาดูบรรยากาศไร่ชานะคะ ว้าว นี่เป็นบ้านค่ะ บรรยากาศสวยงาม พอเราเดินขึ้นมาสุดโค้งนะคะ ก็เดินตามบันไดค่ะ แล้วก็ข้ามสะพานไม้ไผ่ค่ะ จะไปถึงศาลาข้างบนนะคะ ทุกคน มันแบบสวยอลังการงานสร้างมากเลย บรรยากาศดี เดินตามสะพานไม้ไผ่มานะคะ ไปถึงศาลาค่ะ นี่นะคะ ศาลา เราก็จะเห็นวิวบ้านรักไทยทั้งหมดเลยนะคะ โอ้ ทางนู้นคือทะเลสาบนะคะ อันนี้คือบ้านรักไทยค่ะ เอ้ย บ้านรีไวน์รีสอร์ทค่ะ แต่เราไม่ได้พักที่นี่นะคะ นี่ก็เป็นไร่ชาค่ะ ว้าว ว้าว อากาศข้างบนเย็นสบายมากเลยนะคะ เอามาตอนที่ไม่มีคนเลยค่ะทุกคน ว้าว โดยทางรีไวน์รีสอร์ทนะคะ อนุญาตให้ผู้ที่ไม่ได้เข้าพักถ่ายภาพเฉพาะบริเวณไร่ชาก็คือฝั่งนี้เท่านั้นนะคะ แล้วก็ขอความกรุณานะคะ ไม่เข้าบริเวณ ระเบียงห้องพักเด็ดขาดค่ะทุกคน นี่นะคะ ไร่ชา เข้ามาได้นะคะ ตั้งแต่ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ เข้าฟรีไม่เสียตังค่ะ แต่ต้อง เกรงใจผู้เข้าพักที่รีสอร์ทด้วยนะคะทุกคน ก็คือมาถ่ายรูปก็อย่าส่งเสียงดังกันมากค่ะ นี่นะคะ เราก็พามาดูไฮไลท์เด็ดของบ้านรักไทยนะคะ ซึ่งก็คือไร่ชา ที่รีไวน์รีสอร์ทนะคะ ก็ถ้าใครมีโอกาส มาเที่ยวบ้านรักไทยนะคะ ก็ ถ้าจองบ้านรีไวน์รีสอร์ทได้ก็จองนะคะ เพราะว่าบ้านพักจะอยู่ติดกับไร่ชาเลยค่ะ แต่ถ้าใครจองไม่ได้ก็ มีบ้านพักที่อยู่ติดแถวริมทะเลสาบให้พักมากมายนะคะ ตอนนี้นะคะ เราจะพามาเที่ยวร้านกาแฟรีไวน์ค่ะทุกคน ถ้าใครอยากล่องเรือนะคะ ก็มาติดต่อได้ที่นี่เลยค่ะ รีไวน์ รีสอร์ทนะคะ เปิดตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะทุกคน ตกแต่งเป็นบรรยากาศแบบจีน จีนจีนเลยนะคะ จีนยูนนานค่ะ สีแดงสดใสสวยงามค่ะ นี่นะคะ ร้านค้าภายใน นี่เป็นส่วนอาหาร ฝั่งนี้เป็นโซนร้านอาหารนะคะ แต่ถ้าเราจะไปร้านกาแฟค่ะ ก็เดินตรงไปอีกหน่อยนะคะ ไปดูร้านกาแฟกัน ดีกว่าค่ะ มีเบเกอรี่อะไรให้เราทานบ้าง นี่นะคะ เป็นโซนร้านกาแฟค่ะ ฮะ มีเมนูแนะนำดังนี้นะคะ โอ้แต่ว่า
มาม่าที มาม่าทีเอสเปรสโซ่
มาม่าทีเอสเปรสโซ่ไวน์เปเปร่ชานมไข่มุกไต้หวัน
ชาเขียวเฉาก๊วย ชาไทยเฉาก๊วย คาราเมลเฉาก๊วย ชาพีช ชาแอปเปิ้ล สับปะรด มีไวไฟ
นี่นะคะ นี่บรรยากาศข้างหน้า
นี่นะคะบรรยากาศรีไวน์คอฟฟี่ค่ะ มีกิมมิคเก๋ๆด้วยนะคะ อันนี้เป็นฝั่งครัวค่ะ เป็นฝั่งเบเกอรี่นะคะ เราแอบส่องครัวเขาค่ะทุกคน
เดี๋ยวดูก่อน โอ้ นอกจากเป็นร้านกาแฟนะคะ ยังมีพวก ปูนมูแล้วก็พวกเบียร์ ให้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นขนมค่ะ มีครัวซองด้วยนะทุกคน ในส่วนของเค้กนะคะ ก็จะมีเค้กชาเขียว นี่ โอ้บราวนี่ชาเขียวก็มีนะทุกคน เค้กหน้าไหม้จ้ะ ชาเขียวชีสพาย เฮ้ย น่าลองมาก แล้วก็บลูเบอร์รี่ชีสเค้กค่ะ เดี๋ยวเรารอต่อแถวก่อนนะคะ อันนี้คนที่นั่งเรือจะต้องมาลงเรือตรงนี้นะคะ รีไทยคอฟฟี่ค่ะทุกคน เราจะพาขึ้นไปนั่ง ชมวิวบรรยากาศชั้น2กันค่ะ ตกแต่งด้วยไม้นะคะ เขาบอกว่ากรุณาเดินเบาๆนะจ๊ะ ทางขึ้นมาก็จะมีโต๊ะให้นั่ง ฝั่งนี้ก็ชมวิวถนนนะคะ แต่เราไม่นั่งนะคะ เราจะนั่งโต๊ะนี้ค่ะทุกคน รับลมเย็นๆ นี่เป็นบรรยากาศค่ะ ล่องเรือนี่ถ้าล่องตอนเช้านะคะ จะมีหมอกฟุ้งๆ สวยงามค่ะ อันนี้บรรยากาศตอนเช้าค่ะ เอ้ย ตอนสายๆค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามารอเมนูกันค่ะ ตอนนี้สั่งแล้วนะคะ ชาเขียวร้าน Leewine Coffee ค่ะ แล้วก็อันนี้เราหากินที่อื่นไม่ได้นะคะทุกคน เรียกว่า ชาเขียวชีสพายจ้า น่าทานมากเลย ว้าว แล้วก็สั่งกาแฟมานะจ๊ะ แล้วก็นั่งกินชมวิว บรรยากาศ ริมทะเลสาบจ้ะ นี่นะจ๊ะ เรือไปล่องทางนู้นถึงฟากฝั่งนู้นนะคะ แล้วตอนนี้ก็ล่องกลับมาเข้าฝั่งแล้วค่ะ ว้าว ยังไงก็ถ้าชอบก็อย่าลืม กด Subscribe กดไลค์ แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผู้ด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ไปพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย